สวัสดีค่ะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแกะกล่องรีวิวไพ่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่คลิปดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาดูดวงก็เดี๋ยวรอคลิปความรัก สิบสอง ราศีละกันนะคะ วันนี้ปิ่นมาแกะกล่องไพ่นะคะ เพราะว่าปิ่นคิดว่าจะเอาไพ่ Oracle สำรับเนี้ยมาใช้ในการดูดวงความรัก สิบสอง ราศีเดือนธันวาคมนี้ละกันเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย วันนี้นะคะ ไพ่สำรับที่ปิ่นจะมาแกะให้ดูเนี่ยก็คือ Magic of Unicorn นะคะ โดยคุณ ไดอาน่า คูเปอร์ นะคะ เออ ใช่ ก็คือไพ่สำรับเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนซีรีส์ออกมารุ่นแบบรุ่นต่อมาจาก เอ่อ Unicorn Card ที่เป็นอีกอันนึงอะค่ะ ตัวนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นออกแบบเก่าๆหน่อย ซึ่งปิ่นก็เคยแกะไพ่รีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็สำรับนั้นเนี่ยก็เคยเอามาอ่านในพวก เอ่อ คลิปข้อความจากคนที่คุณคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยเอามาใช้บ่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่า อันเนี้ยจะมีความแบบแตกต่างยังไง เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็แสงมันจะดูแบบมืดๆหน่อยนะคะ ในกล้องเนี่ย กล่องจริงๆจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะคะ เห็นชัดกันไหมสี ให้ดูกล่องนะคะ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง บาท <laughs> ประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคาในเว็บเนี่ยน่าจะลดลงถูกลงเหลือประมาณแค่ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วแหละ ก็คือถูกลงประมาณ สิบ กว่าบาทนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ จาก Hay House เจ้าเดิม เจ้าเก่า เจ้าประจำ เจ้ายอดฮิตของการผลิตไพ่ ทุกๆสำรับนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ กล่องก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูเป็นสีแบบเป็นสีออกน้ำเงินละกันเนาะ สีประมาณนี้นะคะ สีกล่องค่อนข้างสวย เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องดูกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง เออ กล่องค่อนข้างเปิดยากนะคะ กล่องใหม่ก็อย่างนี้แหละทุกคน อ่า ข้างในก็จะเป็นสีแบบ สีออกฟ้าอึมครึมม่วงๆ คือสีมันค่อนข้างเข้มอะค่ะ อืม มีข้อความในนี้เขียนไว้ว่าแบบนี้นะคะ ซึ่งดิฉันจะไม่แปลนะคะ เพราะดิฉันขี้เกียจแปลนะคะ <laughs> อ่ะ ตั้งไว้ และนี่ก็คือก็มีหนังสือแถมมาให้นะคะ เป็น Pocket Book เหมือนเดิมที่แบบให้คำแนะนำพวก เอ่อ ความหมายของไพ่ Oracle แต่ละใบ วิธีใช้ใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ปิ่นไม่อ่านหรอกค่ะทุกคน อาจจะแบบมีอ่านบ้างถ้ามีเวลาอ่านนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือเวลาจะนอนยังไม่ค่อยจะมีนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นก็ อาจจะแปลความหมายในแบบที่ปิ่นถนัด แล้วก็แบบที่ปิ่นเข้าใจละกันเนาะ แต่ก็จะพยายามแปลความหมายของไพ่เนี่ยให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นหนังสือแบบภาพขาวดำแบบนี้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับกล่องไพ่ เดี๋ยวปิ่นหาที่ไว้แป๊บหนึ่ง อ่า แล้วเรามาดูกัน นี่ก็คือไพ่ที่อยู่ในนี้นะคะ เอาออกมาดูเลย ในกล่องไม่มีตัวหนังสืออะไรนะคะ เป็นกล่องธรรมดาเพียวๆเนาะ เดี๋ยวปิ่น ไอ้นี่แป๊บหนึ่ง เราต้องลอง ขออนุญาตยืมตัวนี้มาตั้งนะคะ แกะกล่องตัวนี้เสร็จแล้วก็มาแกะกล่องอันนี้ต่อ เดี๋ยวเราแกะไอ้นี่กันก่อน จะได้ดูชัดๆเนาะว่าข้างหลังไพ่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง อืม ข้างหลังไพ่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีออก สีแบบ สีแบบของจริงมันจะเนี่ยเหมือนฟ้าๆครึมๆอย่างเงี้ย แต่สีค่อนข้างอ่อน ของจริงอะสีค่อนข้างอ่อนกว่าในกล้องนะคะ กล้องเนี่ยมันจะสีเข้มแล้วก็ดูมืดกว่าเนาะ เนี่ยข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ กระดาษก็คือแบบ กระดาษไพ่ Oracle ทั่วไปเลยนะคะ เป็นแบบกระดาษมันๆ เนี่ย เป็นมันๆนะคะ ไซส์ก็พอดีมือนะคะ ตามมาตรฐาน เฮเฮา ทั่วไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ตั้งไพ่ให้ดูกันทีละใบ ว่า มุมไหนดี ตั้งมุมไหนดีให้มันอยู่ เหยียบเข้ามาอีกก็ได้เนาะ อ่ะ เอาอันนี้มาเป็นพื้นหลังกันไว้ เห็นชัดไหมคะทุกคน ปิ่นพยายามจะจัดมุมกล้องให้มัน เห็นได้ชัดๆ อาจจะมีความแบบเอียงๆบ้าง อ่ะ หยิบมานิดนึงแล้วกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่ม เปิดกันไปทีละใบพร้อมๆกันเลยนะ ทำไมปิ่นรู้สึกเหมือน ไม่ค่อยชัดเลย เหมือนไพ่แบบดู ดูมืดๆเนาะในกล้อง เออ ตั้งแบบนี้ค่อยดูเห็นแสงชัดขึ้น เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง โอเคไหมคะ เออ เห็นชัดขึ้นแล้ว ต้องแบบนี้สิ ก็คือ สวยนะคะ ค่อนข้างสวยเลย ตอนแรกๆก็คือปิ่นก็ไปหาดูรีวิวกับเขามาบ้างแล้วแหละ แต่ก็รู้สึกว่าของจริงสวย สวยกว่าที่เห็นใน วิดีโอนะคะ ก็จะบอกว่าไพ่ของคุณไดอาน่าคูเปอร์เนี่ย แทบจะไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพราะว่าแต่ละสำรับเนี่ยสวยๆทั้งนั้นนะคะ ยูนิคอร์นการ์ดที่เป็นเวอร์ชั่นเมื่อหลายปีที่ผ่านมาที่ที่ปิ่นเอามาใช้บ่อยๆอ่ะ อันนั้นก็สวย รูปรูปวาดอะสวยมากๆเลยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวก็คือแบบเขาไม่ได้เป็นกระดาษไพ่แบบสำรับเนี้ย รู้สึกแบบว่ามีความพัดลมเป่าก็จะแบบ ไอ้นี่นิดนึง <laughs> ถ้าแสงมืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้อัดคลิปตอนกลางวันเนาะ เปิดดูไปพร้อมๆ เหมือนไพ่จะติดกันอีกละ ไพ่มีความติดกันนะคะ ติดกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ติดกันแบบพันกันยุ่งเหยิงอะไรเนาะ เป็นธรรมดาของไพ่นะคะ ที่แบบก็อาจจะมีแบบกระดาษติดกันบ้างแหละ สวยอะ ชอบมากเลย ใครที่แบบดูไม่ทันก็กดพอสได้นะคะ เราจะไปกันแบบเร็วๆ ของจริงสวยกว่าในรูปอีกเด้อบอกเลย ใครอยากมีต้อง ไปสอยได้แล้วนะคะ ปิ่นชอบอย่างหนึ่งนะ คือปิ่นชอบ กิมมิคของไพ่เขา ก็คือเขามีการเขียนคำอธิบายอะอยู่ตรงข้างล่างแบบเนี้ย ที่แบบเข้าใจได้ง่ายอะค่ะ อืม เป็นการแบบขยายความแบบด้วยคำศัพท์ที่มันไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่าย สามารถแปลความหมายได้แบบ เข้าใจง่ายอะ เออ คือถ้าแบบใครที่ภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงมากนักเนี่ย ใช้ไพ่สำรับเนี้ยก็พอที่จะ เรียนรู้คำศัพท์แบบเบสิกหรือว่าคำศัพท์แบบง่ายๆได้โดยที่แบบมันไม่ยากเกินไปนะคะ เพราะว่า สังเกตไหมมันจะมีไพ่ Oracle บางสำรับที่ ใช้ภาษาอังกฤษแบบโอ้โหความหมายเนี่ยแบบ แปลกันแบบไปคนละฟากเลยนะคะ ก็คือ บางทีอะแปลด้วยคำที่เหมือนเป็นสำนวน แต่ความหมายจริงๆอะมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า ไม่งั้นบาง ไม่งั้นบางสำรับอะปิ่นจะต้องไปนั่งแปลก่อนทำไมคะว่า ใบเนี้ยมัน อ๋อ มันมีความหมายเชิงประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเราอ่านตรงๆปุ๊บเราแบบ เอ้ย อะไรเนี่ย คือแบบแปลว่าอะไร อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้แบบในทันทีอะไรแบบนั้นนะ ก็เลยต้องมีการแปลนะคะ บางทีปิ่นก็อ่านภาษาอังกฤษก็เออเออเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ประเทศเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางราชการนะคะ แล้วคนไทยก็ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วจะไปพูดภาษาอังกฤษ ด้วยกันเองซะที่ไหนเนาะ มันก็เท่ากับว่า คือเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ได้ใช้แบบ communicate หรือว่าสื่อสารกับ กับคนไทยด้วยกันในชีวิตประจำวันอะมันก็เลยเหมือนบางทีเราก็อ๋อ เราก็นึกนึกนึกแบบนึกไม่ออกบ้างแหละว่า เออคำนี้มันแปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฉีดวัคซีนโควิดกันหรือยัง เดี๋ยวเดือนหน้านี้นะคะ เดือนเดือนต้นเดือนธันวาเนี่ยแหละค่ะ ปิ่นจะต้องไปฉีดกระตุ้นเข็มที่สามแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ฉีดก็ไปลงทะเบียนฉีดกันได้นะคะ save save ตัวเองกันไว้ก่อนเนาะทุกคน ถึงแม้ว่าทางเลือกวัคซีนของเรามันจะ มีไม่มากก็ตามอะนะคะ <laughs> โอ้จะเล่าให้ฟังก็คือว่าส่วนตัวปิ่นเนี่ยสองเข็มแรกปิ่นฉีดซีโนฟาร์มนะคะ ก็มีผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรไหม ของปิ่นไม่ได้ผลกระทบเอฟเฟกต์รุนแรงนะคะ แค่รู้สึกว่า หลังจากที่เราฉีดเข็มแรกอะ คืออาการไอ้ที่ว่าใจสั่นหอบหายใจเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ปิ่นไม่ได้มีอาการแบบนั้น แต่ว่า เอ่อในในในหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่หลังจากที่ฉีดอะค่ะ ช่วงเวลาภายในอาทิตย์นั้นน่ะ คือปิ่นจะรู้สึกว่าชีวิตหดหู่มาก ทั้งๆที่ มันไม่ได้มีอะไร ไม่ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ แต่เหมือนเราจะรู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมแบบฉันหดหู่ขนาดนี้วะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นฟีลลิ่งที่เหมือนเราอยากจะ ไปท่องเที่ยว ไปพักผ่อนกาย พักผ่อนใจ ไปอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นฟีลลิ่งแบบนี้นะ แต่ว่าก็เป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ ก็ ก็กลับสู่สภาวะปกตินะคะ ไม่ได้มีไข้หรือว่ามีอะไร แล้วก็ พอไปฉีดเข็มที่สองมาก็ ปกตินะคะ ไม่ได้มีอาการอะไรเลย อาการหดหู่ก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ บางคนด้วย ซึ่งบางคนก็เป็นไข้นะคะ บางคนก็อาจจะแค่ปวดปวดแขนตรงที่ฉีดมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณแม่ปิ่นก็ปวดปวดแขนตรงที่ไปฉีดมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไข้อะไรนะ อันนี้ก็รีวิวเล่าให้ฟังไว้นะคะ สำหรับคนที่อาจจะกำลังลังเลใจว่าจะฉีดซีโนฟาร์มดีไหม อืม เอ้า อันนี้แกะไม่ออก ไพ่แต่ละใบนี่ก็คือสวยไม่ไหวแล้ว สวยมาก ใช้คำนี้เลย Law of Grace นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือไพ่ใบสุดท้าย ที่เหมือนกันกับหน้าปกกล่องนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Unicorn Card เนาะสับก็ปกติแหละ อ่ะ ก็สับ สับไป ปกตินะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่กำลังเล็งๆไพ่สำรับนี้ไว้นะคะ ก็จะบอกว่าของจริงสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น เพราะว่าจ่ายเงินซื้อเองหมดนะคะ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ